ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
โครงการเมืองไทยวัยเก๋าคุ้มทั่วไทย โทรเลยครับ 02 975 5788 จากเมืองไทยประกันชีวิต
คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะรายการของเรามีโอกาสได้รับเกียรติร่วมพูดคุยกับผู้บริหารนะคะจากบลจ.ไทยพาณิชย์ค่ะเพื่อร่วมพูดคุยกันค่ะว่าในปีนี้บลจ.ไทยพาณิชย์เตรียมที่จะออกผลิตภัณฑ์อะไรเพื่อรองรับนักลงทุนบ้างค่ะซึ่งวันนี้นะคะมาตรวจสอบกันค่ะกับทางด้านของคุณณรงค์ศักดิ์ปลอดมีชัยกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงแนวโน้มเศรษฐกิจในปี 2559 เรียกได้ว่าปีนี้ยังต้องเผชิญกับความผันผวนทีเดียวค่ะ อย่างนี้แล้วลักษณะการออกผลิตภัณฑ์ต่างๆในปีนี้ของเราเตรียมอะไรไว้บ้างอะคะ
ครับจริงๆในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่มีความผันผวนในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือว่าตลาดการเงินการคลังนะครับ เห็นได้ว่า GDP โดยรวมของทั้งไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือในต่างประเทศเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะขยายตัวในอัตราที่ค่อนข้างต่ำนะครับของเราก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
2-3% นะครับแม้กระทั่งในอเมริกาซึ่งดูจะฟื้นตัวก็มีท่าทีว่าอาจจะไม่ได้รวดเร็วอย่างที่คาดอัตราดอกเบี้ยที่คิดว่าจะขึ้นกันก็เริ่มมีข้อสงสัยว่าจะขึ้นกันได้ ต่อเนื่องหลายครั้งหรือจะขึ้นได้แค่ครั้งเดียวเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือความผันผวนว่าจากเดิมเราเคยลงทุนว่า
ค่ะ
หุ้นดีพันธบัตรดีนะครับแยกกันเป็นลักษณะของแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยกลายเป็นว่าปีนี้เนี่ยเอาลุกดูสับสนดังนั้นเนี่ยการออกผลิตภัณฑ์จึงต้องเน้นเปลี่ยนจากการที่ไปแนะนำ
อืม ค่ะ
ชนิดของ asset ในการลงทุนเปลี่ยนมาเป็นลักษณะที่เน้นเรื่องของกลยุทธ์เป็นหลัก
อืมค่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะหมายความถึงยกตัวอย่างเช่นเป็นกองทุนหุ้นที่ มีการจ่าย dividend มากหน่อยนะครับเป็นกองทุนที่เน้นเรื่องของการ มี income นะครับหรือการจ้างการได้กระแสเงินสดมากหน่อยนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของกองทุนที่มีลักษณะที่ผันผวนน้อยกว่าตลาดเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มของกลยุทธ์คร่าวๆแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
ในสิ่งที่เราพยายามจะทำเนี่ยก็อาจจะมีกองทุนแปลกๆใหม่ๆที่จะออกมาในปีนี้ที่เน้นในเชิงกลยุทธ์ซึ่งเราจะคุยกันต่อ
ค่ะซึ่งกองทุนที่ว่านี้บอกว่าเตรียมแผนที่จะออกมาแล้วตรงนี้ต่างจากกองทุนที่ออกมาก่อนหน้านี้ยังไงบ้างคะแล้วชื่อกองทุนที่เราตั้งไว้ชื่อค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลขที่จำง่ายด้วย
ครับเป็นกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Smart Trade 555 นะครับ
อืม
เลข 5 ก็มีส่วนสำคัญในการอธิบายนะครับจริงๆแล้วกองทุนนี้เนี่ยต้องเท้าความเดิมว่าเป็นเรื่องของกองทุนที่เราเคยออกกันมาที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
Trigger Fund
ค่ะ
แต่กองทุนแบบ Trigger Fund เนี่ยมีข้อด้อยอยู่2อย่าง
อืม
ที่เราอยากจะแก้ไขนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่ากองทุน
ค่ะ
Trigger Fund มักจะออกเวลาที่ตลาดหุ้นร้อนแรงนะครับซึ่งก็เป็นกองทุนที่มีผลตอบแทน ไปตามสภาวะตลาด ซึ่งตอนนี้สภาวะตลาดค่อนข้างผันผวน
ค่ะ
เราก็ต้องมาแก้ไขประเด็นนั้นคือทำไงไม่ไปออกกองทุนเวลาที่ตลาดหุ้น บูมมากๆ ซึ่งใน period ถัดไปก็มีความเสี่ยงเรื่องของอาจจะมีการปรับตัวลดลงอะไรต่างๆ เช่นนี้ อันที่ 2 ก็คือว่ากองทุน Trigger Fund สมัยก่อนเนี่ยมีการกำหนด ระดับความคาดหวังของผลตอบแทน
ค่ะ
แต่ไม่ได้มีการป้องกันในเรื่องของ downside หรือว่าโอกาสขาดทุน
อืม
ดังนั้นส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นว่าถ้าเกิดกองทุน trig ก็จะได้ผลตอบแทน 5% 7%อะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่พอกองทุนไม่ trig ก็กลายเป็นกองทุนที่ เป็นกองทุนระยะยาว ซึ่งอาจจะรับกับภาวะความผันผวนของตลาดค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนอันใหม่ที่เราจะออกเนี่ยจึงมีลักษณะ
ค่ะ
2 สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือ เราเซตผลตอบแทน ที่คาดหวังไว้นะครับในระยะเวลา 1 ปีอยู่ที่ 10%อันนั้นก็คล้ายๆฟังดูคล้ายๆเดิม
ค่ะอืม
แต่ว่าถ้าหากกองทุนขาดทุน
ค่ะ
5%ภายในระยะเวลา 1 ปี กองทุนนี้ก็ จะมีการปิดกองทุนแล้วคืนต่อผู้ถือหน่วย
อ๋อค่ะ
หมายความว่าไงครับ หมายความว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยถูกดีไซน์ให้ 1 มีความคาดหวัง 10%มีโอกาสขาดทุน
ค่ะ
5%ถ้ามองง่ายๆก็เหมือนกับว่าเรามีโอกาสในการขาดทุนมากกว่าน้อยกว่ากำไรนะครับ เป็นอัตราที่เรียกว่ากำไร 2 ส่วนขาดทุน 1 ส่วนนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับนวัตกรรมที่จะทำให้ผู้ลงทุนเนี่ย มีวินัยมากขึ้นนะครับ อันที่2เนี่ยสิ่งที่ทำก็คือว่าเรามีการนำนวัตกรรมในเรื่องของการ ป้องกันความเสี่ยงของตลาด
อืม
กล่าวคือกองทุนนี้ จะมีผลตอบแทน 10% ปัจจัยหลักมาจากการคัดเลือกหุ้น
ค่ะ อา
นะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราคัดเลือกหุ้นมาจำนวน 10 20 30 ตัว 40 ตัวอย่างไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เราคาดหวังว่าหุ้นที่เราคัดเลือกมาเนี่ยจะมีผลตอบแทนดีกว่าตลาด สิ่งที่ 2 ที่เราทำคือเรา ขายความเสี่ยงหรือว่าปิดความเสี่ยงของตลาด คือมีการขายอนุพันธ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นมีความผันผวน
ค่ะ
ก็จะมีผลกระทบต่อกองทุนนี้น้อย ถึงน้อยที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยปัจจัยในการสร้างผลตอบแทนแทนที่จะไปพึ่งพาตลาดแต่เพียงอย่างเดียว ก็กลายมาว่าเป็นการพึ่งพา skill ของการคัดเลือก
ค่ะ
หุ้น ซึ่งเรามีทีม Analyst มีทีม Fund Manager ซึ่งกว่า 57 ชีวิตเนี่ยทำหน้าที่เหล่านี้ เพราะฉะนั้นกองทุนนี้จึงข้อที่ 1 มีอัตราผลตอบแทน และความเสี่ยงที่ดีขึ้น
ค่ะ
อันที่ 2 ความสำเร็จของกองทุนไม่พึ่งพาตลาดมากเท่าเดิมแต่พึ่งพา
ค่ะ
skill หรือการคัดเลือกหุ้นที่จะนำไปสู่ผลตอบแทนที่เราคาดหวังคือ 10%แล้วก็มีการป้องกันความเสี่ยงในเชิงของขาดทุนไว้อีกว่าถ้าเกิดว่าขาดทุนลง 5%กองทุนก็จะปิดตัวลง ดังนั้นผู้ลงทุนก็จะสามารถ เข้าใจได้ว่ากองทุนนี้เนี่ยมี upside 10%มี downside 5%ความสำเร็จมาจากการคัดเลือกหุ้น ตลาดหุ้นตกก็มีผลกระทบน้อย
อืมค่ะ
นะครับ
ยกตัวอย่างหุ้นที่เราคัดเลือกได้ไหมคะว่าเราคัดเลือกหุ้นในกลุ่มไหนหรือว่านโยบายการลงทุนของกองทุนนี้เราจะเน้นไปที่หุ้นอะไรอะคะ
จริงๆ การคัดเลือกหุ้นเนี่ยเราไม่ได้มาตัดสินก่อนว่าเราจะเลือก sector ไหนนะครับ
ค่ะ
ทีม Analyst ของเราเนี่ย จะคัดเลือกหุ้นที่ดีที่สุดในทุกๆ ขณะช่วงเวลา
อื
30-50 ตัวอยู่ทุกวัน
ค่ะ
นะครับหมายความว่าหุ้นอาจจะมีการซื้อขายทุกวัน 2 วัน 3 วัน บางทีตลาดตกหุ้นธนาคารอาจจะมีราคาที่น่าสนใจเราเข้าไปซื้อบางทีตลาดขึ้นไปแล้วอาจจะขายทำกำไรไปซื้อหุ้นในกลุ่มสื่อสารไปซื้อหุ้นในกลุ่ม โภคภัณฑ์นะครับหรือโรงแรมนะครับหรือการ ค้าขาย commerce เป็นต้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
sector ไม่ใช่เป็นประเด็น เป็นเรื่องของความสามารถที่จะเลือกหุ้นที่ดีที่สุดในแต่ละช่วงเวลาแล้วก็มีการซื้อขายเพื่อทำให้ผลตอบแทนของกองทุนนั้นแตกต่างจากผลตอบแทนของตลาดนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าก็จะได้รับ ผลตอบแทนจากความสามารถในการบริหารการจัดการจริงๆแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงว่าถ้าเกิดตลาดผันผวนเนี่ยเราสามารถปิดความเสี่ยงของตลาดออกไปได้มากถึงมากที่สุดคือแทบจะหมดเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้ามีคนถามว่าเอ๊ะเกิดตลาดดีขึ้นมาล่ะ
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
การขายความเสี่ยงหรือการปิดความเสี่ยงของตลาดนั้นก็สามารถเปิดกลับมาได้นะครับถ้าเราต้องการที่จะ take advantage หรือเห็นว่าตลาดขึ้นเราก็อาจจะปิดความเสี่ยงคือแทนที่จะไปปิดความเสี่ยงตลาดก็เปิดให้มีความผันผวนเข้ามาใน portfolio เหมือนการขันก๊อกนะฮะ
อืมค่ะ
ปิดเปิดในเรื่องของความเสี่ยงของตลาดแต่กิจกรรมหลักก็คือการคัดเลือกหุ้นทำยังไงให้ผลตอบแทนที่หุ้นที่เราเลือกมาเนี่ยมีผลตอบแทนที่สูงกว่าอัตราผลตอบแทนของตลาดโดยทั่วไปนะครับ
ฟังแบบนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ทางบ้านเริ่มจะสนใจเจ้ากองทุนตรงนี้แล้วค่ะเราจะเสนอขายได้เมื่อไหร่อะคะ
ครับก็สำหรับนักลงทุนที่สนใจกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Smart Trade 555 ก็เราจะเสนอขาย IPO ในวันที่ 16-23 กุมภาพันธ์นะครับ ในสาขาของธนาคารไทยพาณิชย์ทั่วประเทศนะครับซึ่งก็ สามารถสอบถามรายละเอียดแล้วก็ลักษณะของการลงทุนได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะซึ่งใครที่สนใจนะคะบอกว่าอยากจะซื้อกองทุนอันนี้นะคะ16ถึง23 กุมภาพันธ์ค่ะก็มาซื้อได้นะคะแต่ว่าระหว่างนี้อยากจะสอบถามข้อมูลก่อนค่ะ 027777777 กด 0 และกด 6 จะมีเจ้าหน้าที่จากบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะคอยให้คำแนะนำอยู่ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร